สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันสัตวแพทย์หญิงนารีรัตน์แก้วกนกหรือหมอก๊อฟนะคะ วันนี้มาพร้อมกับรายการ TalkaTECH รายการที่มีสาระความรู้ครบเครื่องเรื่องหมู วันนี้เรามาพบกับพี่หมอเป้านายสัตวแพทย์วินัยทองมากค่ะ ที่ปรึกษาฟาร์มสุกร บริษัท Life Informatics ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมอเป้า
สวัสดีครับ
พี่หมอเป้าคะวันนี้หนูขออนุญาตชวนพี่หมอเป้าคุยเรื่องโรค PED สักนิดสักหน่อยค่ะ รบกวนพี่หมอเป้าเล่าให้ฟังถึงโรค PED หน่อยค่ะ
โรค PD ก็เป็นโรคติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
อาการของโรคก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะทำให้เกิดความสูญเสียในหมู่บ้านเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะปัจจุบันนี้ก็เพลาลงไปแล้ว
ค่ะ
เป็นอัลฟาโคโรนาไวรัสนะครับเป็น
ค่ะ
RNA ไวรัสนะครับแต่ว่าโคโรนาไวรัสเหมือนกันแต่ไม่เหมือนโควิดนะ
อือฮึ
คนละกลุ่มกันนะครับอันนี้ไม่ติดคน เวลามันเป็นแล้วเนี่ยลูกหมูที่กินนมน้ำเหลืองจากแม่ แต่ไม่มีภูมิป้องกันพอได้รับไวรัสเข้าไปไวรัสก็จะไปเกาะที่
อือฮึ
ผนังลำไส้
ค่ะ
ที่เซลล์ของลำไส้ที่ enterocyte แล้วก็ทำให้เซลล์ที่ลำไส้เนี่ยลอกหลุดออก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นขี้ที่ออกมาเนี่ยมันจะต่างจากอีโคไลถ้าอีโคไลมันจะเป็นน้ำแต่อันเนี้ยมันจะเหมือนมี content ของขี้เนี่ยออกมาเป็นเมือกออกมาด้วย แล้วก็มีกลิ่นเหม็นคาว
อือฮึ
นะแล้วพอลำไส้มันลอกหลุดเยอะ มันก็จะทำให้ความสามารถในการย่อยและดูดซึมมันเสีย เพราะฉะนั้นลูกหมูก็จะสูญเสียน้ำเนี่ยเร็วมาก
ค่ะ
ก็คือร่างกายก็จะซูบผอมอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แต่ถ้า PED เนี่ยไปติดในลูกหมูที่พอมีภูมิอยู่บ้าง
ค่ะ
ก็จะแค่ท้องเสียแต่จะไม่ผอมมากเกินไปเวลาเป็นเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกหมูก็จะตายภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 วัน 4 วันตายแล้ว แต่อันนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะในลูกหมูที่อายุต่ำกว่า 7 วัน
ค่ะ
ถ้าเลย 7 วันไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ตายแต่โทรมถ้าเลย
อือฮึ
14 วันไปแล้วก็แค่ท้องเสีย แต่ว่า
ค่ะ
PED เป็นโรคที่ทำให้ลูกหมูแรกเกิดในช่วง 7-14 วันแรกเนี่ยเสียหาย
ค่ะ
จากอาการท้องเสีย
ค่ะ
แล้วก็สูญเสียน้ำออกจากร่างกาย
พี่หมอเปาแล้วถ้าอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าฟาร์มเราเนี่ยค่ะมีปัญหาเรื่องโรค PED อยู่ไม่ที่แยกกับ
โอเค กับโรคอื่นๆ
อีโคไลใช่ค่ะ
ครับ คือถ้าเป็นอีโคไล อีโคไลก็ดูง่ายเพราะว่าอีโคไลเป็น watery diarrhea แล้วฟาร์มก็จะมีการรักษาไปบางส่วนแล้วฟาร์มที่รักษาเช่นฉีดยากรอกปากมันก็จะชะลอลงแต่
คือ
PED มันไม่ใช่แบคทีเรีย
อืม
มันจะรักษายังไงมันก็เอาไม่อยู่แล้วเวลาเป็น PED เนี่ยมันจะเป็นตามอายุเลยพอคลอดมาได้วัน2วันติดวัน2วันติดนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปเด่นในลูกของหมูสาว
ค่ะ
นะครับแล้วเวลาเป็นก็คือจะมีกลิ่นเหม็นคาว เป็นเร็วติดเยอะเจ้าของฟาร์มก็จะรู้ทันทีเลยว่าอีโคไลที่เคยเจอน่ะเดี๋ยวเจอตรงนู้นคอกตรงนี้คอกแต่ไอเนี้ยมาตามนัดพอเข้าปุ๊บแล้วเป็นหมดเลย
อื ม อื
นะครับถ้าเป็นอายุเยอะไม่ตายเป็นอายุน้อยตาย
ม ค่ะ
อันเนี้ยเจ้าของฟาร์มทำงานอยู่ก็จะรู้เองว่าเอาละเจออีกแล้วนะครับก็ลักษณะเด่นก็คือ
อืม ค่ะ
แม่มีไข้ก่อนคลอด
อือฮึ
แล้วก็พอคลอดเสร็จก็จะไม่ค่อยมีน้ำนม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรคนี้ส่วนใหญ่คนจะพูดถึงว่าลูกหมูตายแต่ลืมพูดถึงฝั่งแม่ความรุนแรงของโรค PED เนี่ยต้องแบ่งเป็น2ฝั่งคือฝั่งลูกเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าลูกหมูที่ต่ำกว่า14วันลงมาถ้าติดโรคนี้ส่วนใหญ่ตายถึงรอดก็ไม่ควรจะเก็บไว้
อือฮึ
นะครับ กับอีกอันหนึ่งกระทบแม่แม่ที่ติดโรคนี้ก็จะเริ่มมีเต้านมบวมน้ำมีไข้ก่อนคลอดพอคลอดเสร็จก็นมแห้ง
ค่ะ
ถ้าคลอดเสร็จปุ๊บแล้วมักจะมีปัญหาหนองไหลที่รักษาไม่หายด้วย
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้น พอแม่หมูพวกนี้หย่านมลงไปตัวแม่เองก็มีปัญหาเรื่องการเป็นสัดแล้วก็ผสมไม่ติดอีกเพราะฉะนั้นโรค PED เป็นโรคที่เราเข้าใจว่ากระทบลูกหมูเนี่ยเข้าใจอย่างนั้นมานานแล้วแต่อย่าลืมนึกด้วยว่า PED เข้าทุกครั้งเนี่ยกระทบไปถึงแม่กระถึงเรื่องอัตราเข้าคลอด
อือฮึ
เรื่องอัตราการผสมติดยาวเลยนั่นถือว่าเป็นโรคที่รุนแรงครับ
ค่ะ โอ้โฮถือว่ารุนแรงมากเลยนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างงั้นโรค PED เนี่ยสามารถทำให้โรคอื่นๆเนี่ยรุนแรงได้ด้วยไหมคะ
ถ้ามองในแง่ของ PED น่ะ
ค่ะ
ผลของโรคนี้มันจะทำให้ลูกหมูที่ตายก็ตายไป
ค่ะ
แต่เจ้าของฟาร์มก็เสียดายลูกหมู ก็เก็บลูกหมูที่หายจาก PED นี้ไว้
ค่ะ
ซึ่งน้ำหนักหย่านมจาก7โล8โลก็อาจจะเหลือสักประมาณสัก 3-4 โล4โลกว่าไม่ถึง5โลอะไรเงี้ย
ค่ะ
ลูกหมูพวกนี้มักจะเป็นลูกหมูที่ต้องทำวัคซีนในราวคลอด
ค่ะ
ไอ้ที่ตายก็ตายไปก่อนตอนนี้พอเราไปทำวัคซีนไอ้ลูกหมูพวกนี้ทำวัคซีนไปแล้วลงไปแล้วอนุบาลเหมือนไม่ได้ทำวัคซีนเลย
อือฮึ อืม ค่ะ
เพราะว่าเวลามันติดโรคนี้เนี่ยไอ้ตัวไวรัสเนี่ยมันทำลายไอ้ตัวผนังลำไส้เนี่ยลงไปเนี่ยลึกมากพูดง่ายๆว่าสูญเสียทั้งผนังลำไส้ทั้งเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันอะไรก็พังหมดก็คือ mucosal immunity ก็เสียตอนนี้ไอ้ mucosal immunity เนี่ยมันลิงก์อยู่กับ systemic immunity
อะฮะ
ว่าหมูที่สูญเสียไปจากเรื่อง PED หรือฟื้นตัวมาจาก PED แล้วไปทำวัคซีนเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าหมูชุดนั้นน่ะที่ผ่านมาจาก PED เนี่ยไม่ว่าจะทำวัคซีนอะไรมาเหมือนไม่ได้ทำ
อือฮึ อ
เพราะฉะนั้นถ้าถามืว่ามันมีผลต่อโรคอื่นยังไง
ม
ก็สรุปว่ามันทำให้ลูกหมูที่รอดตายนะอ่อนแอ
อือฮึ
หมูที่อ่อนแอย่อมจะตอบสนองต่อวัคซีนได้ไม่ดีเพราะวัคซีนมีไว้ทำในสุกรที่สุขภาพดีแต่เราเนี่ยเสียดายเก็บเอาไว้
ค่ะ อืม
ก็เลยต้องเก็บเศษหมูเอาไว้แล้วก็มาทำวัคซีนแล้ววัคซีนก็ไม่ได้ผล
แล้วถ้าอย่างงี้เราจะแก้ปัญหาหรือควบคุมปัญหา PED กับฟาร์มยังไงดีอะคะ
เรื่องยาวถ้าคุม PED เนี่ยเพราะว่ามันเป็นปัญหามากเพราะว่าการจะควบคุม
อืม
PED ได้เนี่ยหลักการก็คือว่าแม่หมูที่ขึ้นคลอดจะต้องมีภูมิคุ้มกันให้ไปทางนมน้ำเหลืองเนี่ยนะแล้วให้ไปทางน้ำนมเนี่ยนะซึ่งมีภูมิคุ้มกันต่อโรค
ค่ะ ค่ะ
PED เนี่ยที่สูงพอจะปกป้องลูกได้ ตอนนี้มันมีอยู่ว่าแม่หมูจะให้ภูมิคุ้มกันสูงไปที่ลูกได้เนี่ยแม่หมูนั้นจะต้องเคยได้รับการติดเชื้อทางด้านการกินมาก่อน คือทาง oral route เนี่ยมาก่อน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแม่หมูในบ้านเราพอซื้อเข้ามาเสร็จปุ๊บเราไม่มีวัคซีนกิน
ค่ะ
เราไม่มีเชื้อที่จะเอาไปให้ ผมบอกว่าบางคนเก็บไส้เอาไว้ในตู้เย็นไส้นั้นมันก็ใช้ได้แค่ช่วงเดียว พอโรคมันหมดไปแล้วนานไปนานไปไส้ก็หมด ก็ไม่มีเชื้อจะไปให้หมูสาวกิน
ค่ะ
หมูสาวที่เข้ามาก็ยังไม่เคยติดโรคทางการกินเพราะมันระบบ mucosal immunity ต้องรู้ที่ติดขึ้นมาต้องติดทางการกินใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่ติดพอไม่ติดปุ๊บก็หวังพึ่งวัคซีนพอหมูอุ้มท้องปุ๊บก็วัคซีนไปฉีดก่อนคลอดถ้าหมูตัวไหนไม่เคยได้รับการติดเชื้อทางการกินมาก่อน จะทำวัคซีนยังไงภูมิที่ขึ้นยังไง ก็
ค่ะ
ไม่สูงพอที่จะป้องกันอาการได้แบบ 100% ถึงทำวัคซีนไปแล้วก็ลดแค่อัตราการป่วยลง
อือฮึ ค่ะ
ถ้าจะให้ดีจริงๆแม่หมูที่เข้ามาหมายถึงหมูสาวตัวแทนที่เข้ามา
ค่ะ
จะต้องติดเชื้อด้วยการกิน เวลาให้กินก็ต้องให้กินทั้งหมด3ครั้ง แล้วให้ภายในอาทิตย์แรกด้วยพอเข้ามาปุ๊บก็ให้กินจันทร์พุธศุกร์อย่างเงี้ย
อือฮึ
3ครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าหมูที่ซื้อมาทั้ง 100% ติดเชื้อแน่ๆ
อืม
ให้ครั้งเดียวไม่ติด 100% 2 ครั้งก็ไม่ติด 100% ต้อง3ครั้งใน1สัปดาห์ให้หมูสาวติดเชื้อหมูสาวทุกตัวต้องท้องเสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ท้องเสียต้องไปฉีดสีกำหนดไว้
อืม
แล้วต้องเอาเชื้อไปให้กินอีกให้มั่นใจว่ามันท้องเสีย เพื่อให้มั่นใจว่าหมูสาวทุกตัวเนี่ยมีภูมิ
ค่ะ
ส่วนแม่นางไม่ต้องห่วงเพราะแม่นางเนี่ยคือเคยเป็นหมูสาวมาแล้วเคยกินมาแล้วเพราะฉะนั้นก่อนคลอดก็ไป
ค่ะ
booster ด้วยวัคซีนเชื้อตายเอาแต่หมูสาวเนี่ยถึงแม้จะทำวัคซีนเชื้อตายก่อนคลอด2เข็มแต่ถ้าไม่เคยติดเชื้อจากการกินมาก่อน
อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าวัคซีนช่วยได้ไม่มาก
อือฮึ
นั้นหลักของการที่จะควบคุมโรคนี้จริงๆเนี่ยต้องเน้นไปที่ให้หมูสาวที่เข้าฝูงได้ติดเชื้อทางด้านการกิน
ค่ะ
แล้วก็มา booster ภูมิคุ้มกันให้ภูมิคุ้มกันในนมน้ำเหลืองมันสูง
ค่ะ
ด้วยการฉีดวัคซีนเชื้อตาย2เข็มก่อนคลอด
ค่ะ
ทุกรอบการผลิตนะไม่ใช่รอบแรก2เข็มรอบต่อไปเข็มเดียวนะ
อือฮึ
ทุกรอบก็ต้องโดน2เข็มเข็มแรกแล้วก็ booster
พี่เป้ามาถึงคำถามสุดท้ายค่ะก็ถ้าสมมุติว่าในลูกสุกรหรือแม่สุกรที่ผ่านการติดเชื้อ PED มาแล้วอะค่ะเราจะติดตามอาการหรือสุขภาพของเขายังไงกันบ้างอะคะ
ก็ ผลข้างเคียงถ้าในตัวลูกคือลูกที่รอดก็อ่อนแอไม่ค่อยตอบสนองต่อวัคซีน
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นหางหมูในเล้าอนุบาลอันนี้ก็จะเป็นปัญหาค่อนข้างมากนะครับส่วนตัวแม่เนี่ยจะมีปัญหาหนักมากกว่าเพราะว่าแม่ไม่ตายแต่แม่หมูเนี่ยต้องเลิกเลี้ยงกลางคันเช่น7วันเลิกเลี้ยง3วันเลิกเลี้ยง14วันเลิกเลี้ยงคือไม่มีลูกเลี้ยงก็ย้ายหมูลงไปหมูพวกนี้ก็จะไม่มีไซเคิลตามปกติพอเวลาลงไปที่เล้าผสมก็มักจะมีปัญหาตามมาเยอะมากตั้งแต่ไม่ค่อยเป็นสัตว์หรือแสดงการเป็นสัตว์ก็มีหนองไหล
อืม ค่ะ อือฮึ
หรือไม่ก็คือเป็นสัตว์แล้วไม่นิ่ง หรือเป็นสัตว์ปกติผสมแล้วก็ไม่ค่อยติดอีก จะมีปัญหาเรื่องอัตราการกลับสัตว์สูง อัตราคลอดจะต่ำลงนะอันนี้มีผลไปถึงตัวแม่ ส่วนตัวลูกที่รอดแล้วเราเก็บไว้ด้วยความเสียดายนั้น บางคนก็ถึงกำหนดวัคซีนก็ทำตามปกติ
อือฮึ
เพราะว่าถือว่าทำตามโปรแกรม เช่น มีวัคซีนที่ 2 อาทิตย์ ก็รอดมาปุ๊บพอถึง
อ๋อ
2 อาทิตย์ จะโทรมขนาดไหนก็ทำถึง 3 อาทิตย์ก็ทำซึ่งอันเนี้ยเขาจะรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยทำไมทำไปแล้วแต่โรคยังไปเกิดในอนุบาล จริง ๆ แล้วตอนที่หมูกำลังมีอาการของ PED อยู่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่เนี่ยวัคซีนเนี่ยมันดีที่ตัวมัน
ค่ะ
แต่ตัวสัตว์มันไม่พร้อมจะรับตอนนี้เรากลัวเราจะตกวัคซีนเราก็เลยไปฉีดวัคซีนตามอายุ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตามหลักแล้วต้องรอให้มันฟื้นก่อน มีวัคซีนอยู่ตัวเดียวที่ควรจะต้องตระหนักมากๆ หลังจากมี
ค่ะ
PED เข้าฟาร์ม
อืม
ก็คือวัคซีนอหิวาสุกร
อะฮะ
เพราะว่าเวลามันเป็นโรค PED เนี่ยลูกหมูก็จะรับนมน้ำเหลืองเนี่ยน้อยลงไปด้วย เพราะแม่หมูก็จะไม่ค่อยมีน้ำนมเต้านมอักเสบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมันได้รับนมน้ำเหลืองน้อยไอ้ภูมิป้องกันโรค swine fever เนี่ย
ค่ะ
ที่เคยตก 5 อาทิตย์ 7 อาทิตย์น่ะมันก็จะไม่ถึง เพราะฉะนั้นใครเลี้ยงหมูอยู่ในเขตที่มีอหิวาสุกรไอ้ลูกหมูที่มันผ่าน
อืม
PED มาเนี่ย พอเราจะไปเลื่อนวัคซีนอหิวาสุกรเนี่ยต้องเช็คดีๆว่าฟาร์มเราเคยมีโรคนี้อยู่ไหม
อะฮะ
ส่วนวัคซีนอื่น เช่น วัคซีน PRRS
ค่ะ
circo myco ก็อย่าเพิ่งไปทำมัน รอให้มันรอดแน่ๆ แล้วไปปักที่ 5 อาทิตย์ก็ยังทัน ถึงแม้ว่าจะดูช้าไปนิดนึงนะ เพราะปกติวัคซีนทั้ง 3 ตัวเนี่ยเขาเรียกเป็นวัคซีนที่ต้องทำในเล้าคลอด
ค่ะ
ก็คือทำที่อายุ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ ก่อนที่จะหย่านม แต่ว่าถ้ามี PED ก็ให้หย่านมไปก่อน ให้รู้แน่ๆว่าตัวไหนจะรอดตัวไหนจะตาย แล้วพอฟื้นตัวจากอิเล็กโทรไลต์ฟื้นตัวจากอาหารเหลว
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วที่ 5 อาทิตย์แล้วค่อยปักใช่ไหมแต่นี้ถ้าปักแล้วกลัวจะช้าเพราะวัคซีนทั้ง 3 ตัวไม่ได้ทำเราก็เอาวัคซีนรวมเลยใช่ไหมฮะที่บริษัทคุณหมอก็มีวัคซีนรวมอยู่แล้ว
อืม
ก็จับรวมไปเลยนะครับ แล้วก็ฉีดไปเลยนะครับ ฉีดอยู่ที่
ค่ะ
5 อาทิตย์ วัคซีนอหิวาก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่
ค่ะ
จำไว้ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อโรคอหิวา ให้ทำไปก่อน อย่าคิดว่ามันไม่ตอบสนอง มันยังไม่ฟื้นก็ต้องทำแต่อย่ารอให้เป็นแล้วทำ
ค่ะ
เพราะโรคนี้มันเป็นแล้วมันตาย
อืมวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วก็ขอขอบคุณพี่หมอเป้ามากเลยนะคะ
ครับผม
ที่มาให้ความรู้ดีๆเรื่อง PED กันค่ะคุณผู้ชมสามารถกดติดตามเรื่องราวดีๆกับรายการ TalkaTECH ด้วยวิธีการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะกับรายการ TalkaTECH ครบเครื่องเรื่องหมูสวัสดีค่ะ เชื้อไวรัส PED จะทำลายเซลล์ผนังลำไส้จึงไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ลูกสุกรจะแสดงอาการท้องเสียและตายถ้าลูกสุกรไม่ได้รับนมน้ำเหลืองจะไม่ได้รับภูมิคุ้มกันโรค PED เช่นกัน โรค PED ทำให้ลูกสุกรป่วย เมื่อทำวัคซีนในช่วงสุกรป่วยจะกระตุ้นภูมิได้ไม่ดีเท่ากับการทำวัคซีนในสุกรสุขภาพดี ดังนั้นมีโอกาสแสดงอาการของโรคเพิร์ส เซอร์โค และไมโคพลาสมา แม้ว่ามีการทำวัคซีนแล้วก็ตาม